อีกสูตรหนึ่งเลยนะคัพภินิสูตร พูดถึงหญิงมีครรภ์ที่จริงสูตรนี้เนี่ยไม่น่าไม่น่าจะตั้งชื่อว่าทุกข์ของหญิงมีครรภ์นะต้องบอกว่าทุกข์ของสามีของหญิงผู้มีครรภ์เหมือนกันนะแต่จริงสูตรเนี่ยมันทุกข์ของสามีนะไม่ใช่ทุกข์ของหญิงมีครรภ์อะไรหรอก ทุกข์ของผัวเนี่ยนะ ที่ที่มีเมียแล้วตัวเองก็จนจนนะนะ เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี สมัยนั้นแลนางมานวิกาสาว ภริยาของปริพาชกคนหนึ่ง มีครรภ์ใกล้เวลาคลอดแล้ว ท้องแก่เต็มทีครั้งนั้นแลนางปริพาชิกานั้นได้กล่าวกับปริพาชกว่าท่านพราหมณ์ ท่านจงไปนำน้ำมัน ซึ่งจักเป็นอุปการะสำหรับดิฉันผู้คลอดแล้วมาเถิดแค่ว่าเตรียมคลอดอะนะก็พยายามจะเตรียมตัวคลอดเต็มที่ก็บอกสามีไป เมื่อนางปริพาชิกากล่าวอย่างนี้แล้วปริพาชกนั้นก็ได้กล่าวกับนางปริพาชิกาว่า ฉันจะนำน้ำมันมาให้นางผู้เจริญได้แต่ที่ไหนเล่าโจรขนาดนั้นจนจนหาน้ำมันไม่ได้อะนะ แล้วถึงสมัยนี้มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นอะไรใช่ไหมแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันจนขนาดที่ว่าไม่รู้จะหาน้ำมันได้ยังไงสกัดน้ำมันพืชไม่ได้ แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็ใช้สามีอยู่นั่นแหละบอกว่าท่านพราหมณ์ท่านจงไปนำน้ำมันซึ่งจะเป็นอุปการะสำหรับดิฉันผู้คลอดแล้วมาเถิดเนี่ยนะ ฝ่ายสาสมัยนั้นเนี่ยสมัยเป็นสมัยที่ พระราชาเขาให้น้ำมันเนี่ยเขาแจกไว้ดื่มอย่างเดียว บอกว่าสมัยนั้นแลราชบุรุษได้ให้เนยใสบ้างน้ำมันบ้างในพระคลังของพระเจ้าประเสนที่โกศลแก่สมณะบ้างพราหมณ์บ้าง เพื่อดื่มพอตามความต้องการแต่ ข้อแม้ ห้ามพกพานำเอาไปให้ดื่มได้ สมัยนั้นเขาชอบดื่มน้ำมันกันนะดื่มเนยใสดื่มน้ำมันกันเนี่ยไม่รู้ดื่มได้ยังไงไม่ทราบ แต่เขาชอบดื่มกันก็บางท่านก็ลองดื่มดูก็บอกเออมันก็อิ่มดีเหมือนกันเหมือนกัน มันก็ก็ให้พวกสมณะพราหมณ์พวกปริพาชกเข้าไปดื่มน้ำมัน ครั้งนั้นแลปริพาชกนั้นคิดดังนี้ว่า ก็ราชบุรุษให้เนยใสบ้างน้ำมันบ้างในพระคลังของพระเจ้าประเสนที่โกศลแก่สมณะบ้างพราหมณ์บ้างเพื่อดื่มพอความต้องการไม่ให้เพื่อนำออกไป ฉะนั้นเนาะแผนเกิดขึ้นมาได้เลยคิดแผนออกแล้วว่างั้นเราพึงไปยังพระคลังของพระเจ้าประเสนที่โกศลดื่มน้ำมันพอแก่ความต้องการแล้วก็กลับมาเรือน อาเจียนออกมาสำรอกก็คืออาเจียนน้ำมันซึ่งเป็นอุปการะแก่นางปริพาชิกาผู้คลอดนี้เถิดจะเอาน้ำมันที่อาเจียนนี่แหละมาใช้งานได้แล้ว ครั้งนั้นแลปริพาชกนั้นไปยังคลังของพระเจ้าปเสนทิโกศล ดื่มน้ำมันพอความต้องการเนี่ยดื่มอัดเต็มที่เลยนะ ไม่ใช่ดื่มเป๊ปซี่ที่ไหนใช่ไหม แป๊บเดียวก็หมดแล้วอันนี้มันน้ำมันเนี่ยพออืดพออมเต็มที่มันกลับมาถึงเรือน ไม่สามารถจะไว้เบื้องต่ำก็คือสรุปว่า อาเจียนก็อาเจียนไม่ออกถ่ายก็ถ่ายไม่ได้เพราะอืดพออมอยู่นั่นแหละ ปริพาชกนั้นอันทุกขเวทนาอันกล้าเผ็ดร้อนถูกต้องแล้ว ย่อมหมุนไปหมุนมาโดยรอบ สมัยนั้นคงไม่มียาอะไรที่จะช่วยได้อะไรได้เนี่ยนะก็ดื่มน้ำมันเต็มที่อ่ะคิดดูคงแต่ดื่มเป็นลิตรมั้งเนี่ย ดื่มน้ำมันนะถ้าน้ำมันพืชเนี่ยนะหรือเนยใสเนี่ยนะไม่ย่อยอ่ะพอไม่ย่อยถ่ายก็ไม่ได้อาเจียนก็ไม่ได้มันก็พออืดพออมได้แต่นอนหมุนตัวไปนั่นแหละ ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงผ้าอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี ได้ทอดพระเนตรเห็นปริพาชกนั้นผู้อันทุกขเวทนาอันกล้าเผ็ดร้อนถูกต้องละหมุนไปหมุนมาอยู่โดยรอบ แสดงว่านอนกลิ้งอยู่นั่นน่ะนะ พระผู้มีพระภาคเนี่ยเป็นผู้มีปัญญามากนะพอลืมตามองเห็นปั๊บพระองค์รู้หมดอยู่แล้วว่าไปยังไงมายังไงทราบเรื่องนั้นอ่ะอย่างทะลุปรุโปร่งแบบไม่ต้องถามเลยแหละ พระองค์ก็เลยเปล่งอุทานในเวลานั้นว่าชนผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลเนี่ยมีความสุขหนอ ชนผู้ถึงเวทคือบรรลุอริยมรรคเท่านั้นชื่อว่าผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล หมายความว่าต้องปฏิบัติให้ได้อริยมรรคก่อนนะจึงจะเลิกกังวลได้ ทีนี้มาดูก็บอกตัวเองอีกนั่นแหละพุทธเจ้าบอกตัวเองบอกมาดูชนผู้มีกิเลสเครื่องกังวลเดือดร้อนอยู่ ชนผู้มีปฏิพัทธ์ในชนย่อมเดือดร้อน นะก็ คนที่หมดความกังวลนี่ก็ไม่ต้องเดือดร้อนใช่ไหมแต่คนที่ยังกังวลล่ะก็เดือดร้อนมาก ก็น่าน่าสงสารเหมือนกันนะไปดื่มน้ำมันมาซะจน คือสามีภริยาคู่นี้เนี่ยเป็นนักบวชด้วยเนี่ยนะเป็นนักบวชแต่ก็มีคู่ครองมันก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรทีนี้ก็อย่างว่าก็มีลูกด้วยนะมันก็ต้องมีข้าวของของผู้ครองเรือนก็เลยเดือดร้อนมาก มาดูคำอธิบายในคาถาดีกว่านะไอ้ที่เป็นนอนดิ้นพลาดพลาดเนี่ยก็ไม่ต้องพูดแล้ว ในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกย่อหน้าว่าเอตมัตถังวิทิตวา ความว่าครั้นทรงทราบโดยประการทั้งปวงถึงความนี้ว่าความทุกข์อันนี้ เหตุเพราะบริโภคโดยไม่ปัจเจเวก ไม่พิจารณาไม่ปฏิสังขายโยอะไรเลยคิดแต่ดีใจอย่างเดียวว่าได้น้ำมันไปให้แม่บ้านแล้ว ของคนผู้มีกิเลสเครื่องกังวลมีอยู่แต่สำหรับคนไม่มีกิเลสเครื่องกังวลย่อมไม่มีทุกข์นี้โดยประการทั้งปวง พระองค์ก็เลยอุทานในเวลานั้น ที่บอกว่าสุขิโนวตะเนี่ยนะสุขหนอเนี่ยนะความว่าสัตบุรุษทั้งหลายมีความสุขจริงหนอ ถามว่าก็สัตบุรุษเหล่านั้นเนี่ยคือพวกไหน ตอบว่าพวกที่ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลที่ชื่อว่าอกินจนะอกินจโนในผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลเนี่ยนะเพราะไม่มีกิเลสเครื่องกังวลด้วยราคะไม่กังวลด้วยโทสะไม่กังวลด้วยโมหะเป็นต้น และ ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลในสิ่งที่หวงแหน ไม่มีอย่างพระพระพระอรหันต์เนี่ยนะไม่มีสิ่งใดที่ท่านหวงแหนแม้แต่นิดเดียวอ่ะนะ พระองค์ก็เลยตรัสว่าเวทคุโนหิชนาอกินจนา ชนพูดถึงเวทไม่มีกิเลสเครื่องกังวล เอ๊พูดถึงเวทนี่แค่ไหนเวทะตัวนั้นคือความรู้อ่ะนะบุคคลผู้ชื่อว่าเวทคูคือผู้บรรลุถึงเวทคือบรรลุอริยมรรคญาณ อริยมรรคญาณทั้งสี่มรรคโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคท่านเหล่านั้นอ่ะถึงบรรลุถึงพระนิพพานด้วย อริยมรรคนั้นด้วยเวทนั้น อริยชนเหล่านั้นเนี่ยผู้สิ้นอาสวะชื่อว่าอากินจนะ ไม่มีความกังวลไม่มีความติดข้องด้วยราคะเป็นต้นเลยเพราะตัดกิเลสเครื่องกังวลมีราคะเป็นต้นได้เด็ดขาดด้วยอรหัตตมรรคก็เมื่อไม่มีกิเลสเครื่องกังวลมีราคะเป็นต้น กิเลสเครื่องกังวลในสิ่งที่หวงแหนจักมีมาแต่ไหน คือถ้าตัดเยื่อใยได้หมดแล้วไม่รู้จะไปอะไรอาวรณ์กับอะไรใช่ไหม แต่นี้ก็อย่างว่านะถ้าพูดแบบสมัยใหม่อ้าวก็คนมีลูกมันก็ต้องกังวลมั้งเนี่ยนะก็หวงแหนแต่ก็ดูพระสังฆามาชีสิใช่ไหมอุ้มลูกมาอุ้มมาอย่างเงี้ย อุ้มกลับเอาก็อุ้มกลับสิก็แค่นั้นนะ แต่พระอรหันต์เนี่ยนะถ้าไม่ใช่พระอรหันต์นี่เดือดร้อนแน่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนะสูตรนี้สรรเสริญบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์ ในขณะเดียวกันอย่างนี้แล้วก็ติเตียนอันทปุถุชน การแสดงถึงพระอรหันต์นี้เป็นวัตวิวัตตะ พูดถึงปุถุชนนั้นเป็นลักษณะของ วัตตะผู้ที่ติดข้องในวัตตะก็ต้องเดือดร้อนอยู่แล้วนะนะ คนที่มีกิเลสเครื่องกังวลก็เดือดร้อนที่จริงเนี่ยต้นเหตุของทั้งหมดเลยเพราะไอ้ตัวกังวลคือราคะตัวกังวลคือโทสะตัวกังวลคือโมหะนั่นแหละคือตัวตัวแก่นแท้ที่จะต้องกำจัดจริงๆอ่ะนะตัวแก่นแท้ที่จะต้องตัดจริงๆเนี่ยคือตัวราคะโทสะและโมหะเมื่อใดเนาะทำบุญแล้วตั้งตัวเป็นศัตรูแก่ราคะโทสะโมหะเลยแหละนั่นแหละเรียกว่าเข้าเป้าแล้วนะแต่ถ้ายังให้ค่ามันอยู่ก็ ทุกข์อีกนานเนี่ยนะ